สวัสดีครับทุกคนพวกผมนะครับ Waygrit วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Crash Bandicoot Twinsanity ซึ่งนำเสนอเป็นตอนที่หนึ่งก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการไลฟ์สดและการลงคลิปใหม่ๆทุกครั้งเด้อมา เลยกันต่อเลยมา <coughs> เดี๋ยวจะลองไปปรับ option เล็กน้อยกัน Widescreen อันนี้น่าจะพอดีแล้วเนาะ เดี๋ยว เบาเสียงกัน ประมาณ6แล้วกัน6 game option โอเคก็ ไม่มีแล้วป่ะมาเลยกัน อันนี้เป็นเรื่องราวของโคโค่บันดิคูสนะ เฮ้ยใครเอ่ย หรือว่าจะเป็นด็อกเตอร์เนตัส ไม่ใช่เนตัสนี่ไนโตร อะไรสักอย่างนั่นแหละ เรียบร้อยฮะ ติด stun
Sleep, my insipid angel. Crash! Crash!
แครนกำลังขุดอะไรบางอย่าง <coughs> เฮ้ย นี่มันด็อกเตอร์ไนตรัสปลอมตัว เอาฮะมีแผนอะไรบางอย่าง ไประบบเกมมันจะไม่ค่อยเหมือน Crash Bandicoot ทั่วๆไปนะ แต่มันแปลว่ามันจะเน้นแบบว่า ดำเนินเนื้อเรื่องมากกว่า อันนี้เก็บให้หมดเก็บให้หมด เฮ้ย ลิง <laughs> ขอโทษนะ ให้เดานะ เราน่าจะตีไก่เอาไก่ไป โดนระเบิดอ่ะ ไม่เห็นไหม ถ้าเอาไก่ไปโดนระเบิดอ่ะ ไก่มันก็จะออกมาเรื่อยๆ โอ้ไก่นี่มันไม่มีหมดจริง เดี๋ยวก่อนจะต้องรอไก่ไปโดนระเบิด ไปหนู แล้วไป เราก็ได้เพชรแดงฮะ อันนี้กระโดดสองที เอาไม่ ยังไม่ค่อยชิน อึ๊บ เหยียบโอ้ เอาเป็นลนอีก ปึ๊บกระโดดสองที โอเค แหมยังไม่ค่อยชิน เก็บแอปเปิลโดดสวย เฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย กะว่าจะไปเก็บไปนี่หน่อย ไปเก็บไอ้น่าจะเป็นเพชรนะ โอ้โหพลาดอีกสองทีละสองทีละ เราพลาดสองทีแล้ว เออ โดดโดดดึง เอ้า โอ้โหพลาด อ๋อ สไลด์กระโดดไม่ได้หรือเปล่า เวลาสไลด์มันกระโดดไม่ได้หรือเปล่า อย่าลองมาอย่าลองมา โอเค โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปถึงกำเภอมีเพชร โอ้ปลาลน ปลาลนจากไหนเนี่ย ปลาลนเพียบเลยโอเค โอ้ปลาลนมาจากไหนเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร ลงไป เอ้าตายเลย
It is I, Aku Aku. My duty is to protect you. You may summon me by breaking open these crates. Call me thrice, and I shall grant you special powers.
อันนี้เหมือนจะต้องโยนลูกบอลนะไปโดนปากตรงนั้นนะ กิ้งกิ้งกิ้งหลุนกิ้งหลุน ทำไงเอ่ย เดี๋ยวกันนะ มันต้องทำอะไรบางอย่างแล้วตรงลูกบอลนะ เอ้าลงไม่ได้ โอ้โหอะไรวะเนี่ยพลาดสองทีแล้ว
It is I, Aku Aku. My duty is to protect you.
เอา กาอธิบายไหม
You may summon me by breaking open these crates. Call me thrice, and I shall grant you special powers.
นั่นแหละ ให้เดาแล้วน่าจะเดินน่าจะไปตามแอปเปิลแล้วก็ นี่อัพเลย เอาไม่ได้เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ นั่นไงเจอแล้ว นั่นแหละ ดึง ดึง ลุยไปวู้ฮู้ โอ้โห เสียวสันหลัง โดด นั่นแหละเพชรโอเคสวยฮะ แล้วตรงไหนมีเลยไหม ดึงโอเค ดึงโดด ดึง ดึง นั่นแหละ โอ้ยดีนะเดี๋ยวเราไม่ตกน้ำเออ ฟังเนื้อฝากตัวหน่อย เจอแล้วตรงปาก แต่ว่าปากต้องมีอะไรแน่เลยนะเพราะว่าเห็นเพชรละ เราเห็นเพชรละ ให้เดานะ เอานี่ไงนี่ไงเออนี่ไงปืนใหญ่ โอเคเดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บ เข้าปาก เออ อันนี้ขยับอันนี้ต้องบังคับทิศทาง บังคับทิศทางกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ไม่โดนไม่โดน ตรงทิศทางนั่นแหละ ยังไง <laughs> ไม่ เออ ปึ๋ง วาย นั่นแหละโดนไหม นาน สวยงามฮะ โดนไหมโอเค ลุยไปเก็บเพชรกัน นั่นแหละ ปึ๊บ <laughs> ตก ดีนะเราไม่เป็นไรไว้ไว้ไว้โอกาสยังแก้ตัวได้อีก นั่นแหละ อึ๊บ อึ๊บ นั่นแหละไป โอ้ยดีนั่นไม่โตนะไม่เป็นไรอะไร <laughs> เอ้า ด็อกเตอร์ในตัส ไม่รู้ชื่อในตัสหรือในโตนะ แม่ปลอมตัวได้เนียนมากเลยนะ ปลอมได้เนียนมากเลย อันนี้เหมือนจะเป็นบ้านแคท เฮ้ย จริงเอ้ยไม่ใช่ มีระเบิดไหมเนี่ย มีระเบิดอีกไหม โอ้ผมจะไปขึ้นไปเก็บเพชรแม่ขึ้นไปเก็บเพชรซะหน่อย ดัน จะดันพลาด อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น เซฟสินะ
Come on, follow me, Crash! Stay close and do what I do!
ตามมาเร็วแคท ตามมาเร็ว โอ้ โอเคฮะตามไป ไปดีไหม ต้องสำรวจกัน มันเหมือนอารมณ์ประมาณมันกึ่งกึ่ง open world นะ แบบว่าจะเดินไปไหนก็ได้อย่างเงี้ย ไป เออ อันนี้ต้องกด2ที double jump โอเค นั่นแหละหมุน หมุน สกัง สกังน้อย ลุย ดึง หมายควิก <laughs> นั่นแหละ อันนี้เป็น อะไรนะ ชนเผ่าสักอย่างนี่แหละ
It's easy! All too easy.
เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวพอไปเก็บอันนี้กัน พอไปเก็บเพชรก่อน โดนไหม เฮ้ย เร็ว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 กิ้งกิ้งใส่เอ้ยกิ้งใส่ปลา โดนไหมโดนไหม โดนไหมโดนไหมโดนไหมโอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวต่อไปต่อไปต่อไป ขยับขยับขยับ นั่นแหละ ถึงไหม เราต้องทำงี้สินะแล้วก็กิ้งลูกระเบิดไป โอ้กิ้งเป็นลูกบอลเลยนะ เร็วเร็วเร็วเข้าปาก สวยงาม ตรงนี้ย่อนฟางใช่ไหม ย่อนฟางไป ตรงไหนอีกนั่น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  นั่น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  ถึงไหม เอา ทำไงเอ่ยต้องนี้สินะ อ๋อหมุนหมุน มันจะเด้งไป เฮ้ย ถึงนี่ <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหม หมุนเอา <laughs> บ้าบอทำไมเอ่ย ต้องนี้สินะต้องกิ้ง กิ้งไปนี้กิ้งกิ้งกิ้ง กิ้งหลุนกิ้งหลุน ตุ้มเอากระชอกอีก แม่กระชอก อะไรวะเนี่ยโอ้โหโดนอีกอะ <laughs> อะไรวะ โยนได้ไหม เอาเดี๋ยวไม่เนี่ยเพชรนะฮะ นี่ไงเพชรแดง โอเคได้เพชรแดงอะเพชรแดงหรือเพชรม่วงไม่รู้นะ ไปดีกว่า ไม่งั้นมันจะเสียเวลา ไปแล้วเด้อโอ้ยปิดไม่มิดเหรอ Checkpoint นั่นแหละ สกัง <laughs> ตรงนี้มีอะไรไหม โอเค ได้นี่ได้อัพ อะไร
Are you? <laughs> It's true. Blondes do have more fun.
เอา โดนมันกัดอีกตายเลย นั่นแหละ
Alley-oop! <laughs> It's true. Blondes do have more fun.
นั่นแหละ ตรงนี้โอเคเดี๋ยวไปสำรวจตรงนี้ก่อนเดียวที่เรามาโอ้ยมีเพชรด้วย เดี๋ยวนะ มันต้องทำไงอ๋อต้อง นี้ใช่ไหม <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โหสวยซ้ำสวยซ้อน คือไปเปรี้ยวเกินไง ไปเปรี้ยวเกิน <laughs> ผมก็ไม่รู้เอาไหม
Alley-oop! <laughs> It's true. Blondes do have more fun.
เหยียบโป๊ะ โอ้โหทำไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะมันต้องการจังหวะ เอาไม่โดนอีกไม่ถึงเหยียบบนนี้ใช่ไหม นั่นแหละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาแค่เพชรเอาแค่เพชร นั่นแหละดึง หมุนระเบิด เออ โดด อย่าตกเด็ดขาดนะมันตกง่ายมาก พอย โอ้ยหลบได้ ลืมไปลืมไป
I'm okay. The spikes broke my fall.
โดนตีตกเลย ระวังระวัง นั่นแหละ โอ้โห ยังไงนั่นแหละ ลุยต่อฮะ อ้าว
Hey, hey, hey!
สกัง
Yeah, you! I've been doing this for 10 stinking years. Back and forward, back and forward, and I'm sick of it! Well, I'm not gonna do it no more!
<laughs> มันยืนท้าทายด้วยนะ เออ ยืนให้เราหมุนด้วยนะ ท้าทายจริงๆ <laughs> หมุน นั่นแหละต้นนีบ โอเค อ๋อ เกมมันให้เซฟตอนไหนตรงไหนก็ได้ โอเค คือเราโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเนี่ยต้องไปจุดเซฟอะ โอเค โอเค อย่าเซฟสักหน่อย ใช่ไหม ใช่ไหม เกมมันให้เซฟจุดไหนก็ได้ใช่ไหม หมาเปิดเผยตัว
Surprised to see me, Crash?
เซอร์ไพรส์มากสินะแคล ส
Like the fleas in your fur, I keep coming back.
รู้ไหมว่าฉันเป็นใครเนี่ย
3 years I spent alone in the frozen Antarctic wastes.
ฉันนี่แหละคือด็อกเตอร์ แต่มวน
And I missed you.
แล้ว นายก็ไม่ต้องคิดถึงฉัน นะ
And so I've organized a little gathering, like a birthday party, except the exact opposite.
<laughs>
And look,
อันนี้เป็นคู่หู
all of your friends are here.
โอ้โห
You are so very popular.
มีพลแบร์ด้วยนะ อะไรนะ
Let's start handing out the presents.
หัวล่าค อง หัวล่าคองตึงมาก ลบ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 นั่นแหละ หมุนไม่ได้
This is from Tiny.
ระเบิด
This is from Dingodile. Ripperoo, you shouldn't have. Pinstripe, how thoughtful. Oh dear, two of the same. But don't worry, I kept the receipt. Here's one gift you can return.
เออ โอ้เกือบไม่โดนนะ หมุน นั่นแหละ ร่วง
Meet your brand new, hydraulically operated twin brother, Mecha Bandicoot! How was I, MJ?
ขึ้นขึ้นขึ้น
Cortex, you are magnificent.
Of course I was, you fool. Initiate missile attack.
เออ โดนแขนไปซะ เอา
Meet your brand new, hydraulically operated twin brother, Mecha Bandicoot!
โอ้โหพลาดอีก
How was I, MJ?
Dr. Cortex, you are magnificent.
Of course I was, you fool. Initiate missile attack.
ลบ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 โดน นั่นแหละ แขนพังไปซะ เออ นั่นแหละ <laughs> เอา เออ โอ้ยเกือบไม่ทัน โอ้โอเคเดี๋ยว save ก่อน save ก่อนเดี๋ยวมาต่อกันใหม่ เดี๋ยวก็น่าจะประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันยาวแน่มันยาวแน่ เพราะว่าตอนนี้กำลังถึงช่วง ไอ้ด็อกเตอร์จะมาแย่งคริสตัลกับเรา โอเคก็ ประมาณนี้ก็ถ้าใครชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ Waygrit ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกท่าน สวัสดีครับ บ๊ายบายเดี๋ยวมาต่อกันตอนที่2